สวัสดีครับ นี่คือ Insight News New Jeans ปังไม่ไหว คว้าแดซังเพียง 1 ปีหลังจากเดบิวต์ในงาน Mama Award 2023 เป็น rookie Gen 5 ที่มาแรงแบบสุดๆสำหรับสาวๆ New Jeans ที่ไม่ว่าจะปล่อยกี่คัมแบ็กหรือปล่อยกี่ซิงเกิลก็ฮอตฮิตเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ ชนิดที่เรียกได้ว่าทั่วโลก ล่าสุดสาวๆประสบความสำเร็จครั้งสำคัญ ด้วยการชนะรางวัล Song of the Year ของงาน Mama Award 2023 จากเพลง Ditto แม้จะไม่ได้เข้าร่วมงานแต่ New Jeans ก็เฉลิมฉลองชัยชนะที่เพลงนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ด้วยยอดสตรีมมากกว่า 400 ล้านครั้ง และครองตำแหน่งสูงสุดบนบิลบอร์ด 200 ภายในเวลาเพียง 1 ปีหลังจากเปิดตัว โดยครองชาร์ตเพลงในประเทศต่างๆ New Jeans ยิ่งโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกด้วยการคว้ารางวัล Best Female Group และ Best Dance Performance Female Group ซึ่งถือเป็นความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้พวกเธอยังสามารถคว้าอีกหนึ่งรางวัลอย่าง Artist of the Year แดซัง จากเวที Mama Award 2023 หลังจากเดบิวต์มาได้ 1 ปี ก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ที่สุดไปครองได้สำเร็จ ถือเป็นวง Rising Star ที่มาแรงสุดๆ กวาดไป 2 ถ้วยใหญ่ๆ ดีใจกันกับทั้งศิลปินและแฟนคลับด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ